สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้เรา <laughs> ในที่สุดได้กลับเข้ามาในโซนของมังงะอีกแล้ว เย้ <laughs> เพราะว่ามีของเข้ามาหนึ่งชิ้นนะครับเอ่อเป็นอะไรก็ เอ่อก็คง น่าจะเร็วนะคลิปนี้ เป็นอะไรเป็น Table Mat เพื่อนๆ เป็น Table Mat เป็นแผ่นรองเมาส์ เอ่ออันนี้ได้มาสักพักแล้ว นะครับ แล้วพออันนี้อันนี้เพิ่งมา เมื่อวันนี้เลยก็เลยอ้าวทำ เอ่อผมผม มันน่าจะมีก่อนหน้านี้ด้วยนะ แต่ผมไว้ไว้ไหนแล้วไม่รู้ก็เลยว่า งั้นเราก็ทำสองอันล่าสุดเลยแล้วกันนะ ว่าว่าเป็นของเรื่องอะไร เรื่องนี้ผมจำชื่อไม่ได้ เรื่องนี้ My Hero Academia ก็ เปิดเลยเนาะ ว่าว่า ล่าสุดมันเป็นอะไรกันบ้าง ผมก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ถูกรางวัลหรอก แต่ก็มีคน คนที่ถูกรางวัลแล้วก็ไม่ชอบก็ก็ปล่อยก็ ธรรมชาติของ วงการนี้เนาะ คน ก็ปล่อยก็ดีแล้ว ดีกว่าไม่ปล่อยถูกไหมครับ ถ้าเขาไม่อยากได้เอาไปเขาก็ไม่มี ไม่มีค่าสำหรับเขา เนาะ อันแรกเป็นเรื่องอะไรเพื่อนๆ อ้าวเดี๋ยวนะ แล้วผมทำ ผมทำอย่างนี้เนี่ย เพื่อนๆจะเห็น เดี๋ยวขออนุญาตปรับ ขออนุญาตนะครับโทษทีโทษที ดังไหมเนี่ย อ่ะน่าจะดีขึ้นหน่อยนะ น่าจะดีขึ้นหน่อยหนึ่งเดี๋ยว โอเค อันอ๋อ Kill Blue นะฮะ อันแรกเป็นเรื่อง Kill Blue ก็ ข้างหลังสีดำ ก็ก็ไม่เล็กนะก็ไม่เล็กนะ ก็สวยดีนะ อันนี้อันนี้รางวัลจากเล่มสุดท้ายหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจ Kill Blue นะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่นี่นี่นะ ดูเพื่อนๆดูรายละเอียดนี่ มีโลโก้สยามอินเตอร์คอมิกนะครับ Kill Ale Ale แปลว่า blue เหรอ ภาษาญี่ปุ่นผมไม่รู้นะเนี่ยสำคัญนี้ครับ เห็นไหม เพื่อนๆเห็นว่าอะไร not for sale นะครับ อันนี้ก็ ผมบอกไปทุกอัน ทุกอันผมก็จะพูดทุกอันครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นคำว่า not for sale แปลว่างานลิขสิทธิ์นะครับ งานลิขสิทธิ์เป็นงานแถมให้กับ พี่ๆน้องๆนะครับ สวยอ่ะก็สวยอันนี้อันนี้ลูกกระสุนนะลายลูกกระสุนวิ่งปิ้วทะลุ ทะลุถ้วย ผมไม่ตามบอกตรงสารภาพไม่เคยอ่าน ไม่เคยอ่าน Kill Blue แต่แต่ชอบงานสะสมนะครับ ก็ นั่นแหละขอรับต่อของเราเข้ามา อ่ะ ถัดไป อันนี้อันนี้น่าจะรู้จักกันเยอะ อันนี้อันนี้น่าจะ เอฟ ซี เยอะ มีมีน้องเข้ามาโพสต์ขายเมื่อวานผมก็จัดเลย ไม่ได้คิดเยอะจัดเลย ก็น่าจะ เป็นที่ต้องการของหลายๆคนนะครับ ดูซิว่าแผ่น อ้าวแผ่นเท่ากันโถผมนึกว่ามันจะใหญ่กว่าเพื่อนๆผมนึกว่ามันจะใหญ่กว่าเยอะเอาขยับมา ฮึบฮึบอ่าฮึบเออเป็นไงอยู่ในเฟรมไหมอยู่ในเฟรมไหม โอเคผมผมผมจัดกล้องสวยจริงๆเลยอ่ะดูนะ ตึ๊ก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 เอาลงมาลงมา เออเอา เออสองอันวางวางคู่คู่กัน ขนาดเท่ากันเลยอ่ะตายแล้วผมมองอีท่าไหนไม่รู้ทำไมมันมัดผมนึกว่าอันนี้จะใหญ่กว่ากับไม่ใหญ่กว่านะครับก็ My Hero Academia นะครับ อ่าเช่นกันนะมีตาสยามอินเตอร์ถ้าเพื่อนๆมีของแถมเห็นของแถมแล้วก็มียี่ห้อสยามอินเตอร์เนี่ยเพื่อนๆก็เฮ้ยสบายใจได้มันเป็นของมันเป็นของดีมันเป็นงานก๊อปมันเป็นงานลิขสิทธิ์มันเป็นงานจากค่ายนะครับ ก็ สุดยอดเป็นเป็นงานที่น่าสะสมมีมูลค่ามูลค่ามันไม่มีวันลงนะครับเพื่อนๆของของอย่างนี้นะ มัน มันอยู่เพื่อนเก็บในคลังมันก็อยู่กับเราตลอดไปนะเพื่อนนะเออ แต่จะครบไม่ครบในอีกเรื่องหนึ่งนะผมผมเดี๋ยวนี้ผมบอกตามตรงนะของแถมที่ผม สารภาพเลยผมหยุดผมหยุดตามเลยถ้าถ้ามันไม่มาง่ายๆถ้ามันราคาสูงเลยที่ผมผ่าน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 หมดเพราะ มันน่าจะหมดไฟอ่ะนิดนิดแต่เพื่อนๆมันก็หมดไฟไฟหมดไฟนิดนึงตอนนี้ก็มาผมก็จะหมุนอยู่แค่นี้แหละระหว่างแบบ อะไรนะมังงะ box set บีบีกันรองเท้าก็จะหมุนไปหมุนไปอย่างเงี้ยเบื่อไหนผมก็กระโดดไปตรงนู้นเนี่ยตลาดอย่างช่วงตลาดถ้าแบบ มันเงียบเงียบเหงาเหงาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือซ้ำซากจำเจผมก็บางทีเราก็เบื่อเพื่อนๆเนาะมันก็มี burnout กันบ้างใช่ไหมทุกคนก็เป็นเนาะ อืมโอเคสวยไหมภาพชัดไหมชัดนะเพื่อนดูดูรายละเอียด รูปหน้ารูปอะไรโคนี่ คางแหลมคางแหลม <laughs> ชัดคมชัดสวยเออสวยภาพสวยแล้วก็แล้วก็แบบ คือไม่ใช่คือคือเป็นเป็นภาพที่แบบสกรีนมาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แต่สวยคือคือไม่ไม่ไม่ไก่กาเลยเพื่อนๆเนาะ เนี่ยเนี่ยโบกุโน Hero Academia ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ not to be sold separately เหมือนกันนะครับห้ามขายแยกเป็นของแถมเท่านั้นนะครับเนี่ยเช่นกันเช่นกันก็ก็ ก็สวยเลยเพื่อนๆสวยเลย ชอบอ่ะ เนี่ยนี่ผม ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่แต่อันนี้เขา ผมได้มาไม่กี่ร้อยอะเพื่อนๆหรือว่ามูลค่ามูลค่าของแถมสมัยนี้มันลดลงไปหรือเปล่าหรือรางวัลเยอะผมก็ไม่รู้นะอืมก็ก็สวยครับสวยก็ขอบคุณน้องที่ที่ที่แบ่งปันกันนะถูกแล้วก็ คือคือถ้าเราไม่ไม่ใช่สายนี้เราได้ไปมันก็บางทีมันก็ไม่มีมูลค่าสำหรับเราอะถูกไหมฮะแต่อย่างสำหรับผมเนี่ยเราเรารักเรารักมังงะเรารักหนังสือการ์ตูนนะครับเรารักการ์ตูนก็ได้มาอย่างนี้เราก็สบายใจเก็บเข้าเกาะเก็บเข้ากรุนะครับอ่าก็ก็อย่างที่ทราบกันนะ My Hero Academia นี้จบไปแล้วได้จบไปแล้วจบอย่างสมบูรณ์อ่าตอนจบจะดีไม่ดีก็ ก็แล้วแต่แล้วแต่ผมว่าแต่ละคนก็มีความคิด คนละ คนละแนวเนาะอันนี้อันนี้อะไรเนี่ยดูสิ tenth anniversary อ่าครบครบรอบสิบปีเหรอเพื่อนๆอันนี้คือทำออกมาแจกในนะในเนื่องในโอกาสครบรอบสิบปีเหรอผมผมไม่รู้นะครับ อันนี้เออนั่นแหละสรุปสรุปข้อมูล ไก่กาอีกแล้ว <laughs> ไม่ไม่รู้แจกเพราะอะไร <laughs> แต่แต่มีไว้ก่อน มีไว้ก่อน โอเค ผมว่าผมว่า เท่านี้เลยเพราะผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรได้มากกว่านี้อีกแล้วเพื่อนๆได้ได้แต่ให้ให้ให้ชมนะครับ เนี่ยสองสองอันนะครับ เรื่อง Kill Blue กับเรื่อง My Hero Academia เป็น Table Mat เป็นแผ่นรองเมาส์สวยๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ